สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับในช่องแพรวาอีกแล้วนี่จ้านะคะ วันนี้แพรวาจะมารีวิวนี่เลย น้องครีมซิต้าเซรั่มผิวใส พร้อมกันแดดสตรอเบอรี่วิตามินซี tone up นะคะ ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะกลิ่นสตรอเบอรี่หอมหวานละมุนชุ่มคอนะคะ ที่เคยเป็นน้ำมาก่อนนะ ตอนนี้คือกลายเป็นครีม แล้วน้องมี glitter ด้วยนะคะ ใครทาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ เทียบดู เป็นไง สีผิวแตกต่างกันไหมอืมซึ่งวามีสองหลอด มันคือตัวเดียวกันแต่มีสองหลอดนะคะ ตัวนี้ที่ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกันแต่ว่า อันนี้ยังไม่ได้แกะซีล อันนี้แกะแล้วนะคะ นี่แกะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อ เนื้อน้องก็จะเป็นแนวอย่างนี้ เกลี่ยอย่างนี้เลย น้องมี glitter ด้วยนะ น้องมีกากเพชร น้องแบบ ซึมซับไวมาก แล้วก็อีกอย่างคือน้องแบบ เป็นทั้ง tone up ด้วย เป็นทั้งกันแดดด้วยนะคะ ชั่วข้ามก็ไม่ได้ชั่วข้ามคืนหรอก คือแบบ เออ มันก็ดีตรงที่ว่า เออมันหลอกผิวตัวเอง มันดูดี มันทาแล้วออกงานได้สบายๆเลยอะข้างนี้ทาแล้วข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ นี่เป็นไง สวยฉ่ำมงเลยนะคะ อันนี้ที่แพรวาซื้อมาที่โลตัสนะคะ ราคาถ้าได้จำไม่ผิดประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทนะคะทุกคนไปดู product ชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีใช้ดีมากเลยนะคะทุกคน อืมเอาอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน น้องใช้ดีจริงๆ ถ้าใช้ไม่ดีจริงเนี่ย แพรวาคงไม่ซื้อ ตัวนี้แน่นอนเพราะว่าวาใช้ของซิต้ามาอยู่แล้ว แล้วซึ่งทุกครั้งที่แพรวาจะทาครีมเนี่ย ว่าใช้แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์หลักของแพรวาเลยนะคะทุกคน ใครชอบก็ไปตำนะคะ ทั้งที่โลตัสหรือในออนไลน์ หรือสามารถกดสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ มีทั้งแอปโลตัสและตอนนี้ก็สะดวกร้านร้านเซเว่นมีขายด้วยนะคะ แบบนี้ แต่ไม่มั่นใจว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าว่าซื้อในโลตัสอยู่ในช่วงโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะผม ถ้าใครชื่นชอบหรือใครเป็นสาวกของสตรอเบอรี่แนะนำให้ซื้อเจ้าตัวน้องน้องซิต้าสตรอเบอรี่วิตามินซี tone up ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากได้ก็ไปตามกันนะ เดี๋ยวแพรวาจะปักตะกร้าใส่ TikTok ให้ด้วยนะคะผม